และวันนี้นะคะเป็น BabyThree น้องแมลง เป็นครั้งแรกวันแรกนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นล็อตแรกด้วยนะคะ ที่แจงจะได้ไปรับวันนี้
อยากรู้จังเลยว่า secret หน้าตาจะเป็นยังไง
ฮัลโหลกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมแฟนกล่องสุ่มแฟนของจุ๊บแจงทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันด้วยนะคะ ทุกคนและในครั้งนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันนะคะ กับการเปิดกล่องสุ่มแต่เป็นการเปิดกล่องสุ่มที่จะมีความพิเศษกว่ารอบอื่นๆนะคะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยคือจากที่แจงนั่งอ่านคอมเมนต์นะคะ มีหลายคนถามว่าพี่จุ๊บแจงค่ะพี่จุ๊บแจงเอากล่องสุ่มมาจากไหนทำไมดูรวยจังกล่องสุ่มแพงราคาหาดีๆจากไหน เดี๋ยวรอบนี้แจงจะพาไปดูแหล่งนะคะ ทุกคนแต่ถามว่าแหล่งที่แจงได้มานั้นดีไหมเรียกว่าราคาไม่ได้ดีแต่เร็วแล้วกันค่ะ เพราะว่าคือคำว่า BabyThree เนี่ยก็อย่างที่เรารู้เนาะออกมาหลายคอลเลกชันมากๆนะคะ แล้วเขาจะขายดีก็คือตอนที่มาแรกๆ โดยเฉพาะเป็นซีรีส์ใหม่แรกๆ ยกตัวอย่างเช่น 1,000% 400% ราคาดีดเวอร์แล้วทำยังไงถึงจะสามารถหาแบบได้ไวๆนะคะ คือก่อนหน้านี้แจงมีทั้งไปซื้อที่ร้านค้าที่เร็วๆเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกสะพานเหล็กนะคะ ของมาไวเวอร์แล้วของเยอะด้วยนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย จริงๆแล้วอ่ะตัวแจงเองถ้าแนะนำให้ทุกคนเล่นกล่องสุ่มนะคะ แนะนำว่าให้รอดีกว่า แต่ถ้าใครอยากได้เร็วๆต้องมาดูแจงนะคะ เพราะว่ารอบนี้แจงจะพาไปดู บางครั้งอ่ะเวลาเราแบบหากล่องสุ่มอะแจงอะยอมรับนะว่าตัวแจงเองอะบางทีไม่ได้ซื้อร้านค้าอย่างเดียวหรอก เราจะไปหาในกลุ่มนะคะ แล้วก็จะไปซื้อจากพี่ๆที่เขาขายอยู่ในกลุ่มนี่แหละ ราคาจะถูกกว่าร้านค้า แล้วก็บางร้านเนี่ยจะได้เร็วด้วยนะคะ ถูกใจเราด้วย แต่มันจะเสียเวลาในการออกไปนัดรับ และวันนี้นะคะเป็น BabyThree น้องแมลง หลายคนบอกว่าน้องแมลงน่ารักมากอยากได้มากนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 30 พฤศจิกายน BabyThree น้องแมลงมาลงที่ดอนเมืองนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่แจงจะไปรับด้วยตัวเองนะคะ เป็นครั้งแรกวันแรกนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นล็อตแรกด้วยนะคะ ที่แจงจะได้ไปรับวันนี้เพราะว่าหลายคนบอกว่าช่วงเวลาประมาณตี 3ดอนเมืองมาแน่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตอนประมาณกี่โมงแล้วนะอ่ะ ตี 2:30นะคะ ตอนนี้ตี 2:30แหละ แต่อีกแป๊บนึงเดี๋ยวแจงจะออกไปรับที่ดอนเมืองนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าน้องแมลงจะน่ารักขนาดไหน จับครั้งแรกเนี่ยจะทัชใจเราเลยไหม แล้วจะได้ตัวแมลงสาบเหมือนที่คนอื่นเขาว่าหรือเปล่า ถ้าใครอยากรู้แล้วก็ตามไปดูกันนะคะ ทุกคน วันนี้น่าจะได้ตบตีคนอื่นแหละ เพราะว่าดอนเมืองวันนี้น่าจะคนเยอะนะคะ BabyThree มาลง โอ้ยแค่คิดก็ปวดหัวละ ปะตอนนี้เราอัดเกม ยังไม่เสร็จหรอก แต่ไปรับก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน ลุย คือจะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นการทำ vlog ที่ดึกที่สุดของแจงเลยนะคะ ปกติอัดคลิปอยู่ที่บ้านตอนเวลาแบบตี 4ตี 5ก็คืออัดมาแล้ว แต่ว่าอันนี้คือ vlog ข้างนอกไง ถ้าเป็นแบบรีวิวของต่างๆเนี่ยตี 4ตี 5แจงว่าแจงก็ถ่ายได้อยู่นะ แต่พอมีความรู้สึกว่าอ่ะตี 3ออกไปถ่าย vlog ค่ะ เรารู้สึกว่าอุ้ยชีวิตเราไม่เคยได้พักเลยทำงานตลอดเวแต่โชคดีตรงที่ว่าเราไม่ได้เป็นคนขับรถนะคะ ให้พี่รันขับให้ บุกมาเลยนะคะ ไปสนามบินดอนเมืองค่ะ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
วันนี้นะคะ ตอนที่เราไปถึงดอนเมืองเนี่ยเราจะเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะคะนั่นก็คือไอ้ปาง วันนี้ปางมาด้วยนะคะเพราะว่าโทรบอกมาว่าปาง BabyThree มาแล้วมาแล้วโว้ยไอ้ปางบอกไปดอนเมืองไปเลยครับผมนั่นแหละครับตามนั้นเดี๋ยวเราจะไปดอนเมืองกันเพื่อไปรับน้อง BabyThree แมลงนะคะอย่าสนามบินดอนเมืองเรามาแล้วจ้า ถึงแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เราถึงสนามบินดอนเมืองเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้โทรไปหาพี่คนขายเขาบอกว่าแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้กำลังเคลียร์ของอยู่ค่ะแล้วคือข้างในตรงเนี้ย คนเยอะมากนะคะ ไม่รู้มุงดูอะไรกัน คือตอนนี้เขาล็อกไว้ให้เราแล้วนะคะ ทั้งหมด3บล็อกด้วยกัน เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะจะบอกว่าครั้งนี้สาหัสกันนะ เพราะไม่เคยทำมาก่อนเลย และเป็นการซื้อ BabyThree ที่เวอร์ที่สุด ไม่รู้ว่าจะรีบอะไรขนาดนั้นปกติเวลาคนเขามาเอาใช่ไหมเขาจะมาแบบทั้ง carton อะไรเงี้ย แต่ของแจงอ่ะไม่ได้ซื้อเป็น carton นะคะ แจงซื้อ3บล็อกแต่มาถึงที่ค่ะ ไม่ได้เนาะชีวิตยูทูบเบอร์เราต้องไวค่ะ เพราะว่าน้องๆทุกคนจะได้ดูกันนะคะ เราจะได้เอาไปตัดสินใจกันว่า น้อง BabyThree ที่เป็นแมลงเนี่ยควรไหมคะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนะคะ ทุกคนกับ
เฮ้ย มาด้วยเหรอ นี่เขาว่าล็อตนี้ล็อตใหญ่เลยนี่
รถใหญ่สาวก BabyThree ไม่ใช่รถใหญ่เดียวรถแรกด้วย
โอ้โห ไม่เคยมาเอา blind box เช้าขนาดนี้
ตี 4
ข้ามวันข้ามคืนเดี๋ยวรอดูเลย ตอนเย็นอะลงคลิป ไป
ตอนเที่ยงด้วย
ระหว่างนี้อะ เอาไปนี่ดีกว่า
ไปหาอะไรกินกัน ทุกคนคะ และนี่คือรัง BabyThree ที่เราจะมาเอา เราไม่รู้ว่าเป็นล็อตของเราหรือเปล่าหรือของใครแต่ว่า <laughs> มันอยู่นี่แล้วค่ะเยอะมากเลยนะจริง เขาจะด่าเราไหมเนี่ยเขาจะด่าเราไหม เฮ้ยง่วงอะไรขนาดนั้นนะ
ก็มันง่วงอ่ะ
นี่คือของเรา3บล็อกอยู่ในนี้แน่นอนครับผม
A few moments later.
มาแล้ว
มาแล้วนะคะสำหรับ BabyThree
น้องแมลงอันนี้เป็นล็อตแรกเลยนะคะพี่เขาบอกล็อตแรกที่มาถึงเลยนะคะผมแล้วก็ บอกราคาเลยเนาะ 2,650 บาทต่อ1บล็อกค่ะถามว่าราคาแรงไหมแรงแต่ว่าก็ได้อยู่นะคะเพราะว่าเราจะรีวิวเร็วเลยมาวันแรกลงวันแรกรีวิววันแรกเลย
พรุ่งนี้เที่ยงคือได้ลงแล้ว
วันนี้เที่ยงลงเลยค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดกล่องเลยนะคะว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างแต่จริงๆอ่ะด้วยความที่น้องอ่ะมาใหม่มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าจะตัวไหนเราก็ว้าวอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นนั่นแหละ อาจจะมี secret หรือเปล่าไม่รู้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาต
ทำอะไรจ๊ะอุ้ยอุ้ยอย่าบอกเอา
กินโอเด้งแป๊บ
โอเด
<laughs> หิวเหลือเกินโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดกันนะคะคลิปนี้ยังไม่จบรอดูได้เลย ทุกคนคะตอนนี้แจงถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วคือจะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาตอน 5:30 นะคะเมื่อกี้คือแบบว่า ไปเอานู่นเอานี่มาด้วยแล้วก็กว่าจะเข้ามานะคะเราก็ไปซื้อกับข้าวไปแวะซื้อกับข้าวให้พ่อกับแม่มาเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าพ่อกับแม่ตื่นมาจะได้มีอะไรกินนะคะ ตอนนี้ 5:30แหละ ถ้าทุกคนดูคลิปนี้นะคะ วันแรกดูลองดูเวลาก็ได้นะถ้าดูวันนี้เนี่ยแสดงว่าตอน 5:30 จะยังไม่นอนนะคะและน่าจะ คิดว่าน่าจะยาวเพราะว่าจะตัดคลิปนี้เลยแล้วก็จะรีบลงทันทีนะคะ และนี่นะคะก็คือน้อง BabyThree แมลงของเรานั่นเองค่ะอึ๊บนี่อันนี้เลยประเด็นก็คือรอบนี้พี่รันไม่ได้ลงไปหยิบให้นะคะเพราะว่าพี่รันขับรถแล้วเอารถไปจอด คือทิ้งรถไม่ได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่ารถมันเยอะมากแล้วเขาพยายามเอารถไปจอดอยู่แล้วแจงต้องเดินไปรับเองนะคะแล้วก็คือแบบไปรับกับปางสองคน แล้วพี่รันพูดมาคำเดียวว่าก็ไม่แน่นะอันนี้ก็อาจจะไม่ได้สักแบบ อาจจะไม่ได้ secret เลยก็ได้อันนี้ก็คือดวงคงเป็นดวงแจงแล้วจริงๆอะ มันต้องได้อะไรดีๆบ้างแหละเพราะว่าอันนี้แจงไปเอามาถึงที่เลยอะแล้วเป็นวันแรกที่ได้ด้วยนะคะมาทุกคน ขอดูหน่อยซิมันจะน่ารักขนาดไหนฮึบเห็นทุกคนสนใจกันเยอะมากๆนะคะ BabyThree ตัวนี้เนี่ยถ้าแบบ คิดราคามัน แจงพูดตรงๆว่าแจงเอามานะอันนี้ก็คือวันแรกใช่ไหมทั้งหมดมัน 2,650 นะคะบล็อกละนะ 2,650 น้องมีทั้งหมด8กล่องด้วยกันนะคะ 2,650 จะตกกล่องละประมาณ332 บาทนะคะแต่ว่าคิดว่าร้านค้าน่าจะขายแพงกว่านั้นโดยเฉพาะแบบวันแรกๆนะคะน่าจะขายแพงอยู่ มาครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะคะวิอันนี้นะคะก็จะมีทั้ง ตัวด้วงปะมันเหมือนเป็นด้วงอะเป็นด้วงเป็น มอสอันนี้คือผีเสื้อกลางคืนมั้งเต่าทอง ladybug ไฟนี่เป็นหิ่งห้อยมีเต่าด้วยเต่าเป็นแมลงยังไงคะคุณ มาครับเดี๋ยวเราเปิดก่อนเลยดีกว่าฮึบ กล่องแรกนะคะ ย่า ขออนุญาตไม่ดูการ์ดถุงเขาน่ารักนะคะถุงสีหวานเหมือนเดิมเลยนะตามลักษณะBabyThreeนะคะแล้วก็จะมีน้องแมลงอยู่ในถุงด้วยเราจะมาดูพร้อมๆกันว่าตัวแรกนั้น จะได้อะไรอุ้ยแต่ขนนุ่มนะขอดมแป๊บขอหลับตาอยู่นะ หอมค่ะ BabyThree อันนี้หอมมากแล้วขนนุ่มมากไม่รู้ขนนุ่มทุกตัวหรือเปล่าแต่มันนุ่มมากๆจริงๆนะคะทุกคน1 2 ladybug อุ้ยน้องน่ารักมากทุกคน
เกือบ secret แล้ว
ดู secret เลยเหรอ
นี่
อ๋อคล้ายๆคล้ายๆ ladybug น้องน่ารักมากแจงได้ตากลิ้งได้แบบ360องศาเลยนะคะหน้าสตรอเบอรี่และอีกอย่างหนึ่งคือน้องมีเขี้ยวด้วยตัวนี้น่ารักมากน้องมีจะงอยหงอนนะคะอยู่ข้างบนหัวแล้วก็เป็นจะงอยที่แบบสามารถยืดได้อะทุกคนเป็นพวงกุญแจด้วยนะคะส่วนข้างหลังของเขานี่เลยเป็นลักษณะของน้องเต่าทองจะบอกว่าขนตรงพุงอะคือนุ่มมากแต่ตรงหัวเขาว่าจะเป็นขนนุ่มๆเหมือนกันนะคะแต่เป็นขนสั้นแต่ตรงตัวจะเป็นขนที่แบบยาวกว่าทุกคนดูลักษณะของเขานะคะ การ์ดตัดมาตามขนาดพอดีตัวเลยนะคะทุกคนนี่คือการ์ดของเขานะคะแล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบนี้กล่องต่อไปนะคะจะเป็นกล่องที่2ลืมให้ดูหน้ากล่องกล่องเขาเนี่ยจะเป็นแบบสีชมพูเลยนะคะแล้วก็จะมีน้องผึ้งอยู่ข้างหน้าด้วยข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้แต่หน้ากล่องอันนี้หวานมากนะคะเป็นกล่องที่แบบให้ความรู้สึกแบบละมุนตุ้นละมุนหวานแจงไม่แน่ใจนะว่า secret เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าแจง เจอรูปเดี๋ยวเจนจะเอาให้ดูนะคะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีรูปหรือเปล่าเพราะว่าด้วยความที่น้องมาใหม่ด้วยแหละ dragonfly คือแมงปอนะคะเจนคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นแมงปอหรือเปล่า ดูพร้อมกันละกัน1 2 3หุยทุกคนแมงปอน่ารักมากแมงปอเขาจะมีลูกตาติดกันตรงนี้แล้วก็หน้าของน้องเนี่ยเจนจะได้ตากิ้งนะคะซ้ายขวา
แต่มันคลายกันนะด้วย
ตากิ้งได้ซ้ายขวาเลยแล้วก็แลบลิ้นแบบ อย่างนี้ส่วนตรงพุงเนี่ยก็คือขนเหมือนกันนะคะแต่คนละสีตัวนี้ก็คือจะนุ่มๆส่วนตรงหัวก็คือขนคล้ายๆกันแหละปีกของแมงปอเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวอื่นนะคะ
เฮ้ยจริงๆรู้แล้วมันคืออะไร
อะไร
มันคือชุด
ใช่หรอ
มันมีแปะอยู่ข้างหลังเลย
เฮ้ยทุกคนชุดมันแกะได้เนี่ยดูดิ น่ารักอะชุด BabyThree คอลเลกชันนี้นะคะที่เห็นแบบว่าแบบขนๆแบบนี้ชุดน้องแกะได้นะคะทุกคนอุ้ยน่ารักมากแล้วดูแมงปอมีหางด้วยนะคะบินวี และนี่คือการ์ดของเขาครับน่ารักชะมัดเลยอะกล่องที่3การ์ดไม่เห็น เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่อยู่นะอันนี้น่าจะเป็นผึ้ง ทำไมผึ้งก็ secret เฮ้ย ทำไมผึ้งก็ secret จริงๆอันเนี้ย1 2 3โอ้ผึ้ง น้องเป็นผึ้งค่ะ นึกว่าจะได้ secret อุ้ยแต่อันนี้น่ารักนะคะแก้มเนี่ยน่าจะเป็นแก้มใหม่เพราะว่าแก้มเขาเป็นแบบผีเสื้อเห็นปะ น่ารักจังได้ตา360องศานะคะตาพิเศษจะยังไม่ได้นะแล้วก็จะมีผมสีชมพูนะคะตัวนี้ก็คือยืดได้เหมือนกันนี่ส่วนตัวของเขาอันนี้ก็คือเหมือนกันนะคะสามารถแกะชุดออกมาได้นะตัวน้องจริงๆจะเป็นสีเหลืองนะคะแล้วก็จะใส่ชุดเป็นสีขาวส้มส่วนปีกสีฟ้านะคะเป็นปีกผึ้งนั่นเองค่ะเขาบอกว่าอันนี้ชื่อเอพิสกล่องที่4นะคะ ไม่เห็นไม่เห็นอุ๊ยอันนี้น่าจะเป็นตัวนี้ล่ะ Monarch Butterfly หรือเปล่านะดูนะคะทุกคน1 2 3อุ้ย Monarch Butterfly ตัวนี้สวยมากนะ คือทุกคนคะ Monarch Butterfly เนี่ยคือจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนผีเสื้อกลางคืนที่เป็นตัวใหญ่ๆอ่ะทุกคน อันนี้คือหงอนของเขานะคะเป็นขาวออกมาแล้วก็แจงได้ตาร้องไห้นะคะ ในลูกตาไม่มีน้ำนะแต่ว่าตาดำเขาเต็มมากนะคะทุกคนผมสีเหลืองแก้มเป็นรูปดาวกระจายแต่ตรงพุงเขาอะตรงเนี้ยไม่ได้เป็นลายเหมือนกันนะคะเขามีแบบ ลายตรงนี้ด้วยอะกลมๆเห็นปะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะคะอย่าบอกนะว่าเขาลืมใส่น้ำในตาให้เจน แล้วดูหน้าน้องนี่เอ้ย มาปลุกทำไมจะนอนตอนกลางคืนอะ น่ารักจังเลยส่วนข้างหลังนะคะเป็นแบบนี้ปีกใหญ่มากตัวนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันเลยนะเนี่ย Monarch Butterfly ค่ะแต่อันนี้ข้างหลังเขาสีเนี้ยสีรุ้ง มาครับตัวที่5เป็นมอสเหรอ1 2เฮ้ย ทุกคนมดน่ารักมาก ตัวนี้จะได้ตา 360 องศานะคะ แล้วก็แก้มเป็นวนๆด้วย แล้วก็มีหงอนตรงนี้นะคะ ประเด็นคือชุดน้องเป็นสีขาวเหลือง ปีกสีนี้คือสวยมากนะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ แสดงว่า BabyThree Collection เนี้ยทำรายละเอียดออกมาได้ดีมาก ถูกใจเลยอะแจงว้าวทุกตัวเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าแจงยังไม่เคยดูคลิปใครเลยค่ะ ว้าวทุกตัวเลย ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยตัวอะไรว่าตัวอะไรว่าอะไรเงี้ย มันจะมีออกมาเป็นหน้า secret อะอยากรู้จังเลยว่า secret หน้าตาจะเป็นยังไง ฮัลโหลช่วยบอกหน่อยได้ป้าว่า secret หน้าตาเป็นยังไงอะ มาจ้า อุ๊ย มาแล้ว น่าจะเป็นด้วง อันนี้เป็นด้วงชัวร์เพราะแจงจับเข่ามันได้นะคะ ด้วงสีน้ำตาล 1 2เอ๊ะ เอาด้วง เป็นด้วงแดงค่ะทุกคน สีน้องโอเคเลยนะ เพราะว่าน้องแบบเป็นแดงแบบแดงก่ำอ่ะทุกคน แล้วก็มีขาวเป็นด้วงนะคะ ตาของน้องก็คือแบบกลิ้งได้นะคะ ซ้ายขวา หน้าเป็นแบบผีเสื้อ คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นหน้าใหม่ของคอลเลคชันแมลงนะคะ ตรงพุงขนนุ่มเหมือนกันถอดชุดได้นะคะ ส่วนปีกก็คือจะเป็นแบบนี้ ปีกด้วงเด้อ โอ้มันเหลืออีก2กล่องสุดท้ายแล้วว่าทุกคน2กล่องท้ายขอร้องละ ขอร้องละ secret ออกมาให้ชื่นชมหน่อยได้ไหมจ๊ะ อย่าบอกนะว่า secret อยู่ในบล็อกของปางหรือพี่แป้งน่ะจะว่านี้น่าจะเป็นไฟ แมลงสาบที่เราอยากได้ ไฟก็คือหิ่งห้อยนะคะ ตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นหิ่งห้อย เพราะมีเสากระโดงเรือออกมาจากหัวของเขานะครับผม เราจะมาดูกันซิว่าเราจะได้ไฟหรือเปล่า 1 2 3ได้ตาน้ำเจ๊ได้ตาน้ำทุกคน นี่ แจงได้ตาน้ำสวยมาก ตอนแรกอะมีคนเก็งไว้ว่าตัวนี้คือน้องแมงสาบหรือเปล่า คำตอบก็คือตัวนี้ไม่ใช่แมงสาบนะคะ น้องตัวนี้คือหิ่งห้อยจ้า ปีกของเขาเป็นปีกอันนี้เลย ไม่ค่อยแปลกใจว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นแมงสาบ คอของเขาอะแกะออกได้ด้วยนะคะ ตรงคอ เอาว่าไม่ได้ secret แต่ตาน้ำก็ออกอะเนาะ แล้วตาน้ำสีฟ้าด้วยสวยมาก มาค่ะ และนี่ก็คือกล่องสุดท้ายนะคะของเรา ทุกคนคะ พิมพ์ให้กำลังใจแจงก่อนที่แจงจะเปิดกล่องนี้กันว่า secret จงแตก มันจะไม่แตกจริงหรอ มันกล่องสุดท้ายแล้วนะ แต่แจงว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็น caterpillar แจงว่าน่าจะใช่อ่ะ <laughs> มาเดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้คือตัวอะไร 1 2 3นั่นไง น้องตัวนี้ก็คือหนอนผีเสื้อค่ะ มีตอนแรกจะจับมาแด้นนี้นะคะ มีหงอนออกมาแบบนี้เลย ตากลิ้งได้นะคะ แล้วก็ตัวเนี่ยเป็นขนฟุ้งฟิ้ง ขนตัวนี้สีขาวนะคะ อารมณ์แบบว่าคล้ายๆกับขนด้วงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าน้องมันเป็นหนอนผีเสื้อไง เหมือนออกมาจากฝักอะแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นฝักของเขานะคะ แล้วมีหางด้วยน่ารักเกินไปปะและนี่นะคะทุกคนก็คือ BabyThree Collection ของน้องแมลงนั่นเองค่ะ น้องๆทุกตัวน่ารักมากๆเลยนะคะ คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ลองจับเนี่ยลองเล่นน่าจะชอบนะ เพราะว่ามีคนบอกว่า เดี๋ยวนี้ BabyThree งานไม่ดี แต่รอบนี้ที่แจงเปิดอะ คอลเลคชันแมลงงานดีทุกตัวนะคะ ไม่มีตัวไหนที่แบบ แปลกประหลาดเลย อีกอย่างหนึ่งขนเขาอะตรงพุงอย่างเงี้ยตรงชุดเขาอะนุ่มเกินคาด แล้วตรงหัวเนี่ยคือไม่ได้ขนกระด้างนะคะ ขนนุ่มมากๆ จริงๆเพื่อนๆลองเปิดใจดูหลายคนอาจจะไม่ชอบว่าเฮ้ยแบบดูแมลงมันไม่น่ารักอะไรเงี้ย แต่จริงๆพอมันออกมาในรูปแบบของ BabyThree ด้วยความที่มันเป็น BabyThree ของเราอะมันน่ารักขึ้นเยอะเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่ากระต่ายอย่างเดียวที่จะน่ารัก แมลงแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันค่ะ ลองเปิดใจดูแล้วลองไปสุ่มกันดูนะคะ ถ้าใครอยากได้ตัวอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ที่ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าพี่คะหนูชอบตัวนี้ค่ะ หรือว่าแบบอยากให้พี่ได้ตัวไหนอะไรเงี้ย คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิด BabyThree ที่อลังการที่สุดเพราะว่าไปรับเองถึงดอนเมืองเลยนะคะ ทุกคนแล้วรอนานมากกว่าจะกลับมาถ่ายคลิปตอนนี้ก็คือ6โมงแจมไม่ได้โกหกด้วย6โมงตรง6โมงแล้วค่ะ ต้องตัดคลิปอีกนะคะ คลิปนี้ทุกคนจะต้องได้ดู เอาเป็นว่านะคะ คลิปนี้เนี่ยจุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะไม่พลาดกันนะคะ ถ้าใครอยากให้จุ๊บแจงเปิดกล่องสุ่มอะไรอีกคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ส่วน1,000%รอก่อนนะคะเดี๋ยวทำให้ดูแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย อะไรอ่ะตัวนั้นน่ะอะไรอ่ะ